เฮ้ย จะเศร้าไปไหนมานี่ จะบอกอะไรให้
แต่
มองขวา มองขวา มองขวาอันนั้นซ้าย ขวา
ลูกโป่ง
เข้าไปอีก มองลึกเข้าไปอีก อืมมานี่ เพราะนะครับ เพื่อนเจ็บใจมาก เพื่อนปวดมากตอนเนี้ย เพื่อนเสียใจมาก เอาแรงที่สุด แล้วแบบกินเข้าไปแล้วแบบให้ลืมความทุกข์ อ่ะ
ผู้หญิงสวยๆอย่างนี้ต้องเอาแบบ Pink Lady
เอาใหม่ พูดผิด ผู้หญิงอะไรนะครับ
Pink Lady
ผู้หญิงอะไรนะ
ผู้หญิงสวย
น้องเขายังเห็นความสวยของฉันเลย
การโกหกในช่วงดึกไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
ไม่ได้โกหกพูดจริงครับ
เห็นไหม
ยืนเอาอย่างนี้
ฉันเลยหายเครียดเลย
เอาแรงที่สุดมากระแทกปากเพื่อนพี่หน่อย เอาแบบกินปุ๊บลืมความเศร้าปั๊บ แต่น็อกไม่เอานะ
น็อกไม่เอา อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าฉันต้องมาย้อมใจด้วยทรงยาดองใช่ป่ะ
เอาดูพูดดิมึงไม่ใช่ยาดองแล้วอย่างนี้เนี่ยมีไม่เหมือนยาดองเลยเนี่ย
ไม่เหมือนไงอะ
ขอ ขอเอ่อมากระทืบโลงให้เพื่อนหน่อยฮะ อ่าอ่า
สูตรพวกค็อกเทลอะครับ
อ่าเห็นบ้างเขาบอกว่าเขาบอกแล้วว่าไม่ใช่ยาดอง
แนวสไตล์ฝรั่งหน่อยครับ
แนวสไตล์ฝรั่งฝรั่งน้อย
อ๋อคือกินเข้าไปแล้วฉันจะได้ฝรั่งต่อใช่ป่ะ
เฮ้ยงั้นหนึ่งสองที่ อ้าว
อ้าวไหนบอกว่ามีความสุขไงเคลิ้มเคลิมแล้วไงเมื่อตอนหัวค่ำอ่ะ
ไม่แต่เป้าหมายในชีวิต
กินมาแล้วใช่ไหม
เป้าหมายในชีวิตของเราอีกอีกอย่างหนึ่ง
เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนเป้าหมายเขามีแค่เป้าหมายเดียว
เราจะพุ่งทุกเป้า ขอให้มีเป้าเราพุ่งหมด
มูดี้อ่ะ
นุกี้อ่ะ
คือ มูดี้อ่ะ
นุกี้อ่ะ
จะบอกท่านผู้ชมด้วยความด้วยด้วยความเคารพนะคะด้วยความเคารพกราบงามๆเลยนะ คือคุณผู้ชมก็พอจะทราบ
ทราบแว่
ทราบว่า
ว่า
ตั้งแต่ก่อนเทปแรกๆยันจนถึงเทปตอนนี้ ผู้ชายก็ไม่ค่อยตกถึงท้องลูกกี้อยู่แล้ว เพราะนั้นนี่บ้าง เพราะเกย์อะไรบ้างต่างๆนานา ขอร้องเถอะ ด้วยสัดส่วนเนี่ยอย่าเอาไปเลย
จริงเหรอด้วยสัดส่วน
ด้วยสัดส่วนเนี่ยอย่าเอาไปเลย
และส่วนสัตว์นะครับ
ฉันก็สู้ได้ นมก็มีตูดก็มี
ส่วนสัตว์
แต่แค่อย่างเดียวที่สู้ไม่ได้
อะไรความไว
อืม
ตลกอันนี้ไวยิ่งกว่า
ตัดได้แค่ตลก
หรอ อุ้ย ตกใจอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ห้ามจะแรงแล้วเนี่ย
<laughs> เสียงปั่นอะไร
เหรอ
อีกรอบ ที่นี่นะนอกจากจะมีเหล้าดองยา
ซุปยาดอง
สูตร อืม ค็อกเทลสูตรดื่มเพื่อลืมเธอแล้วยังมี แทงเพื่อลืมเธอ โอ้ วันนี้มาเต็ม <laughs> เอา
ลืม
แล้วจะมีแทงเพื่อลืม
ปะ
อ่ะชนชนหิวน้ำเหรอ
มากอะ อะไรอะมีดื่มเพื่อลืมเธอแล้วยังมีแทงอะไรอีกอะ
ขออนุญาตแทงนิดนึงนะครับ
ครับครับ
อ่าพี่แทงลูกสีลูกอะไรคะ
ลูกลายนะ
อันนี้ลูกของเราลูกลายใช่ป่ะ
ลายแทงลูกลาย
วูดี้
ไม่เป็นไรผู้หญิงสองคนต้องแทงลูกลาย
เขาบอกว่าห้ามเด็กเล่น
ครับเด็กเล่น
ถ้าจะเยอะไปไหม
ขอโทษ นึกว่าอยู่บ้าน
พี่แทงลูกลายนะ ถ้าแทงไม่ถูกคืนนี้พี่ไปแทงหนูนะ
ว่า
เว้ย
ถามนิดนึงทั้งสองคนเลย
อ๋อเอาเวลาวางอะ
เดี๋ยวเขาจะมีเกิดการเหมาเกิดขึ้น ขอโทษนะครับเออเป็นคนที่ชอบแทงเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับชอบแทง
ชอบแทงครับ
จริงหรือเปล่าเอาดีๆชอบแทงหรือชอบถูกแทง
<laughs> ใช่ว่าไงดีล่ะปกติคือเออชอบแทงแต่ถามว่าถูกแทงบ้างเป็นบางครั้งครับเป็นเกย์ลุกครับแต่รับเลิศกว่า
ซิโนล่านะ
ไปนั่งกินเลย พี่ดื่มอะไรนี่
เราปั้น
แล้วปั่น ไม่เมื่อกี้จะบอกว่าเมื่อกี้อะบอกดื่มเพื่อลืมเธอ แทงเพื่อลืมเธอ
แล้วก็เราไปฮะไม่ไม่แทงไม่เป็นไง
ฉันได้แทงไหม ฉันแทง
แทงให้หน่อยแทงไม่เป็นต่อต่อแทงไม่เป็นนี่
ต่อแทงไม่เป็นให้พี่แทง
ครับ
มาให้พี่จัดให้น้องอีกรอบนึง เป็น
พี่แทงเสร็จเดี๋ยวต่อแทงให้
แล้วนุกกี้
น้องก็บอกว่าผัดกัน
จะได้สนุกไหม
คือคืนนี้นุกกี้เห็นไหมบอดบอดมาตั้งแต่ลอยกระทงแล้วมาถึงตรงนี้ปุ๊บนุกกี้ก็มาบอดอีก
สนุก
อืม
น้องขอไปแทงให้ต้องขออนุญาตได้ไหมล่ะ
คุณพี่
จัดไป
ไปไหนมา
เห็นไหม
หาอะไรกิน
บ้า
แล้วไปไหนมา
ทอยเลตอะทอยเลตอะ
เอาก็เห็นบอกจะเล่นพูลไปเล่นน่ะเมื่อกี้เนี้ย
ก็เห็นหมวกมีความสุขพาฉันมีความสุขสุขคนเดียว
อืม เขาจะแทงจะแทงให้ลืมเธอไงแล้วไปห้องน้ำไปทำอะไรมา
ก็ขี้ให้ลืมเธอเหมือนกัน
หรือว่าไปกินให้ลืมเธอ
จะไม่ถามหน่อยหรอว่าฉันไปห้องน้ำทำไม
ไปทำไม
ก็ถูกแล้วล่ะไปไปขี้ให้ลืมเธอแต่จะบอกว่าที่เนี้ย
ไปเข้าห้องน้ำคนพิการ
รู้ได้ไงอะ
พิการทางจิตใจไงตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้พิการทางจิตใจอย่างเดียวนะ
ทำไมอ่ะมีอะไรอีกอ่ะ
ครั้งก่อนที่นุกกี้มา มากับแฟนเก่าอะนะ
อ๋อแฟนเก่าที่ไปไปมีสามีสามีของสามีอีกทีนึงเป็นผู้ชายเหรอ
เอ อนั่นแหละนั่นแหละช่างช่างมันเถอะ มันไม่มีห้องน้ำคนพิการ แต่ตอนนี้
ก็ตอนนี้นุกกี้พิการแล้วไง
จริงๆอ่ะนุกกี้จะเรียกวูดดี้ตั้งหลายรอบแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาทำมาเพื่อวูดดี้โดยเฉพาะเลย
พิการทางไหน ไม่ห้องน้ำเนี่ยสั่งทำขึ้นมาโดยตรงเลยสำหรับนุกกี้สำหรับคนที่พิการทางจิตใจเท่านั้น
แล้วถ้าเกิดวูดดี้สับสนทางเพศอย่างเงี้ยพิการไหม
ไม่
ไปเฉาะมาก็พิการนะ
เฉาะใครเฉาะอย่าบอกท่านผู้ชมอย่าไปเฉาะมาแล้ว อย่าบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวผู้ชมรู้ว่าเฉาะมาแล้ว
เหรอ เขารู้อยู่แล้ว
เฉาะ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้สั่งอาหารไม่รอเนี่ย
จริงปะ
เต็มไปหมดเลย